สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมหนุ่มป.6 อีสานใต้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการทำงานของ เจ้า คูโบต้า L4708 นะครับปั่นนา ครับ ชมกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กับ เจ้าคูโบต้า L4708 ของท่าน พ่อ ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยกำนัน ของเรานะครับตอนนี้ มา ปั่นนานะครับวันนี้เราหว่านข้าว นะครับ ปั่นนา สวยๆครับที่นา ตะวันออกหมู่บ้านนะครับ วันนี้ ท่านพ่อผู้ช่วยขึ้นเองเลยครับ ปั่นเองครับ วันนี้ใช้เกียร์ กระต่าย2นะครับ ปั่นนา สวยๆครับ โอ้หนุ่มป.6 เดินตามไม่ทันเลยครับ โอ้นกเอี้ยงก็มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ แมนเขาเอิ้นนกเอี้ยงมาเนาะนี่ อยากเอิ้นอีหยังนี่ อันนี้เราก็ หว่านข้าว มะลินะครับมะลิ มาแล้วครับมาแล้ว เจ้า L4708 ตัวแรงครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยครับ ปั่นนา เพิ่งหว่านเสร็จแล้วก็ปั่นเลยครับ สำหรับเจ้า LC708 คันนี้นะครับซื้อมาตอน ปีใหม่ครับ มาช่วงปีใหม่เมื่อกี้นะครับ อุปกรณ์3ชิ้น ด้านหน้าพานหลังแล้วก็โรตารี่ ครับท่านผู้ช่วยของเรานะครับโอ้เป็นไงกบเลยพี่น้องเอ้ย นกเอี้ยงมีนะครับนกเอี้ยงมาให้กำลังใจ เอาถอยครับถอยถอย ยาวไปยาวไป วันนี้นะครับเจ้า LC708 เจองานหนักครับ รับงานไว้3เจ้านะครับ เสร็จจากนะไออยู่ ตะวันออกหมู่บ้านก็จะไปต่อที่ ตะวันตกต่อเลยครับ ครับ ปั่นนาสวยๆครับ โอ้มื้อนี้ไปออกอัน ขาตั้งกล้องใหม่กับ ลืมเอามาพี่น้องเอ้ย กล้องก็อาจสิสั่นๆจักหน่อยเนาะ ลืมเอาขาตั้งมา เอาถอยยาวเลยครับถอยยาวเลย หลังจากปั่นเสร็จนาตัวนี้แล้วก็ ไปอีกเจ้าหนึ่งครับอยู่ติดกันนี่แหละครับ เป็นเจ้าที่สองเจ้าที่สามก็ไปที่ ตะวันตกหมู่บ้านครับ โอ้แดดก็ร้อนพี่น้อง คุณไงกุ๊บ อัน รอบนั้นอันงานนั้นก็ลูกชายเพิ่นขึ้นเนาะลุงเฮานี่แหละครับ ขึ้นปัน มางานนี้ก็ ท่านพ่อผู้ซอยขึ้นเองเลยครับ หน้านี่ก็หาไรพี่น้อง หาไรก็ใส่ข้าวปลูกไป หากระสอบเนาะ ใส่ไรแล้วกระสอบครับพี่น้อง นี่โอ้นกเอี้ยงหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เอ้ยก็จับได้เนาะเอามาลาบแซ่บๆ อันเมื่อวานก็ฝนตกพี่น้อง แต่ก็ตกบ่โดนปานใดดอกพอแต่มี อันให้ดินมันซุ่มจักหน่อยนี่แหละ โอ้นาข้างๆเขาก็หว่านเข้ากันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเหลือแต่เฮานี่แหละ อันสำหรับเจ้า LC708 คันนี้ก็เป็นเครื่อง Direct นะครับพี่น้อง Direct Injection 4 สูบ น่าสิแม่นอยู่ หนุ่มป.6 ก็บ่ค่อยรู้เรื่องปานใดดอกครับอันเรื่องของเครื่องยนต์นี่แหละ แรงๆเลยครับท่านพ่อผู้ช่วยกำนันครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้สำหรับสาวในสาวไฮ่สาวนาเฮาก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนสิตกแดดสิฮ้อนแดดสิออกเฮาก็ต้องสู้กัน คันบ่สู้เฮาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง เฮาบ่มีเงินเดือน คือซุม ข้าราชการเขาเฮาเป็นชาวไร่ชาวนา เราก็ต้องเฮ็ด จังซี่ล่ะพี่น้อง โอ้ฮ้อนอีหลีพี่น้อง อันถ่ายไปนั่งไปดำก็จมไปนำเนาะครับมันฮ้อน อันสำหรับการหว่านข้าวนี่เฮาก็มีทีมงานของเฮาเนาะครับเนาะ ทีมงานของเฮาอันหนุ่มป.6นี่ก็เป็นอยู่กับสังกัดของเกษตรเชษฐ์ครับ เกษตรเชษฐ์เป็นหัวหน้าใหญ่ในการ อันรับจ้างหว่านข้าวครับ เอาใส่เครื่องหว่านครับพ่นเอาเลยครับ เกษตรเชษฐ์จมเลยครับ ยังพาดพิงอีกแล้วเพิ่นว่า <laughs> เป็นจังได๋สู้บ่ ว้า <laughs> โอ้เกษตรเชษฐ์จมแล้วครับบ่ทันได้กินข้าวเช้า บ่ทันได้กินข้าวเช้าแต่หมดอัน โอ้ไปหลายกลมแล้วพี่น้องโอ้ไปหลายแก้วแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ นี่ครับเกษตรเชษฐ์หัวหน้าใหญ่เฮาอันเหล้ายาบ่กินครับ
เตกอย่างเดียว
กินแต่น้ำโค้ก
ขนมปัง
ขนมปังโอ้ย
ลูกครึ่งฝรั่ง
ลูกครึ่ง
ไอ้ประกันสังคม
ฝรั่งหลายเม็ด
อันนั้นก็ลุงเฮาครับ ลุง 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 โอ้ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่เห็นลูกชาย ลูกชายบ่มาครับ
มันอยู่ที่ว่าฐานเงินเดือนไง
โอ้ย ลืมเอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย
นี่หมายถึงสี่ มักมาไหนเลยเอา
<laughs> โอ้ย เอาอันงาไม้ยูคานี่บ่เฮ็ดไม้เซลฟี่นี่ โอ้ 10 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับวิดีโอชุดนี้หนุ่ม ป.6 อีสานใต้ก็ขอจบการรีวิวการทำงานของเจ้าคูโบต้า L4708 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ โอ้ เดี๋ยวบ่ได้กินนำเขาพี่น้องเอ้ย